โซนสุขภาพกายวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่คนที่เป็นโรคหรือว่าคนที่มีเชื้อนะคะ ถ่ายทอดติดต่อไปสู่อีกคนนึงทางเพศสัมพันธ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางปากทางช่องคลอดหรือว่าทางทวารหนักนะคะ หรือบางกรณีค่ะก็สามารถติดต่อไปยังทารกที่อยู่ในครรภ์อีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะโดยเราได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวางกร แพทย์เฉพาะทางสาขาเวชศาสตร์ครอบครัว แพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอดาวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณวงศาลคุณปอค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ว่าโรคเอดส์นะคะ ก่อนอื่นต้องถามคุณหมอก่อนเลยค่ะว่าโรคตอนนี้มันเริ่มกลับมาแพร่ระบาดอีกครั้งหรือเปล่าคะสำหรับโรคนี้
ใช่ค่ะ คือต้องบอกอย่างนี้กันค่ะว่า ถึงแม้ว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะขึ้นมานะคะ ให้เห็นอุ๊ยเป็นประวัติการณ์ แต่ก็เริ่มมีข้อสังเกตว่ามันมีการเพิ่มขึ้น
ครับอืม
ค่ะ ประมาณนั้น
อ๋อนี่เป็นโรคที่ตอนนี้ก็คือแบบมันได้ข่าวว่าเป็นโรคเกี่ยวกับโรคเอดส์
อ่า
โรคหนองในนะครับซึ่งแบบว่าเหมือนกับมันมีแพร่หลายมากขึ้น
ค่ะ มันมีใช่ เหตุผลเพราะว่าในสังคมปัจจุบันเราก็พูดกันแบบตรงๆเนาะว่า
ครับ
เราใช้โทรศัพท์มือถือใช้แอปพลิเคชันนะคะในการที่จะหาคู่แม้กระทั่งการหาคู่นอน
อืม ครับ
คราวนี้ในเรื่องของคนในยุคปัจจุบันไม่ใช่แค่วัยรุ่นวัยหนุ่มสาวนะคะ
ครับ
คือเราไม่ได้อยากแบบว่าลงไปลึกว่ากลุ่มไหนกลุ่มไหนแต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยรวมแล้วโอกาสที่จะมีเพศสัมพันธ์กันง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่งค่านิยมที่ one night stand ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายคุณผู้หญิงนะคะหรือว่าเพศหลากหลายคือเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิทธิของเราในการที่เราจะมีเพศสัมพันธ์กับใครเนี่ยมันก็เลยทำให้ตรงจุดนี้เนี่ยมันมีโอกาสกลับมา
ครับ อืม
คราวนี้กลับมาอย่างไรบ้างก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เอดส์เวลาเราพูดถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ใช่ไหมคะพวกเราเราจะนึกถึงอุ๊ยเอดส์แล้วก็ต้องกินยาต้านกินยาต้านก็สบายนะไม่ใช่แค่นั้นค่ะแต่มันยังมีการติดเชื้อไวรัสอื่นๆแบคทีเรียอื่นๆเชื้อราด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างหนองในเนี่ยมีหนองในแท้หนองในเทียมก็เป็นพวกเชื้อแบคทีเรียเนาะซึ่งอาการของมันค่ะก็เป็นภัยเงียบบางท่านไม่มีอาการ
อืม
แต่บางท่านภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยตอบสนองแล้วก็แสดงออกให้เห็นก็จะมีอาการขึ้นมาไม่ว่าทั้งชายทั้งหญิง
ครับ
รวมถึงบางท่านในคุณผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นตกขาวผิดปกติอะไรที่เรารู้สึกว่ามันแปลกๆไปจากเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออย่างผู้ชายอาจจะกังวลเรื่องของหนองใน
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะพี่ป๊อป
เรื่องหนองในในผู้ชายเนาะแล้วมันมีแบบอาการแบบว่าถ้าเกิดเราสมมุตินะครับถ้าเราเป็นหนองในเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีอาการยังไงอะครับคุณหมอ
โอเคค่ะคือในเรื่องของหนองในเนี่ยบางท่านบอกเลยค่ะว่ามีการติดเชื้อแฝงที่อาจจะไม่ได้แสดงอาการด้วยภูมิคุ้มกันของเจ้าตัวก็ได้
ครับ
นะคะรวมถึงว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ใช้ชีวิตสบายๆแล้วก็มีเพศสัมพันธ์และยิ่งบางท่านมีคู่นอนหลายคนคู่นอนเนี่ยไม่ได้หมายว่าอุ้ยเป็นโทษนะคะเป็นกิ๊กเป็นภรรยาสามี
ครับ อืม
ชู้อะไรอย่างนี้ไม่ใช่แค่นั้นคือเมื่อ
ครับ
ค่ะ
ไหร่ก็ตามที่คุณไม่ว่าสถานะทางสังคมคุณอะไรยังไงแต่คุณ
อืม
อืม
มีการสอดใส่มีเพศสัมพันธ์
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ทางช่องคลอดนะคะทางทวารหนักทางปากสิ่ง
อืม อืม
เออครับ
เหล่านี้ก็คือมีโอกาสติดได้อะ
อืม
ครับ
กลับมาที่ว่าอย่างเช่นหนองในเนี่ยมีอาการอย่างไรบ้างนะคะก็คือจะมีอย่างเช่นการแสบขัดลำกล้องบางท่านมีแบบนี้เวลาถ่ายปัสสาวะแสบขัดบางท่านมีนะคะแต่ต้องบอกว่าบางท่านก็ไม่มีมีเป็นหนองออกมาอย่างเดียวก็มีหลากหลายมากค่ะบางท่านมีเรื่องของท่อปัสสาวะอักเสบแต่ว่าไม่ได้มีเชื้อโรคก็มี
อืม ครับ อะฮะ อา ครับๆอืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปตรวจด้วยว่ามีหรือเปล่านอกจากนี้คู่นอน
อืม
พูดออกอืม
เนี่ยยิ่งถ้าท่านเนี่ยมีคู่นอนที่หลายคนแล้วเป็นคู่นอนที่ track ไม่ได้พูดง่ายๆ one night stand เนี่ย
อาครับ
อืมอืม
เสี่ยงมากเพราะว่าสมมุติว่าเกิดท่านมีเนี่ยสมมุติว่าคุณผู้ชายท่านหนึ่งเนี่ยเป็นหนองในขึ้นมาเนี่ย
อืม
คุณผู้หญิง A คุณผู้หญิง B C เอา A เนี่ยเขาก็ได้ B ก็ได้แต่ปรากฏ
อืม
อา
ว่า night stand ไงไม่ได้ติดต่อกันละงงละอะ
ครับเออ
อืม
เนี่ย
เออ
แล้วบางครั้งอีกค่ะคุณผู้หญิงเนี่ยมีอาการผิดปกติก็ track กลับไปว่าอ๋อมันมาจากคุณผู้ชาย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายว่าให้มาโทษกันนะคะพวกเรา
ครับ
ค่ะอืม
แค่จะบอกว่ามันมีโอกาสได้หมด
ค่ะ
อืม
ไวรัสอย่างเช่นกลุ่มเริม
อืม
ครับ
ปัจจุบันโอเคเรามีเรื่องของ oral sex หรือว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่ใช้ปากร่วมด้วย
อืมค่ะ
ครับอืม
แต่ก่อนตำราแพทย์จะแยกชนิดว่าเป็นชนิดที่1 type 1 type 2 ชนิดที่1คือเกี่ยวกับปากชนิดที่2คือเกิดที่อวัยวะเพศ
อืม
อืม
ที่บริเวณทวารหนักปัจจุบันงงแล้วค่ะเพราะว่ามันมีเรื่องของ
ครับ <chuckles>
oral sex อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
เออๆ
ค่ะ
แล้ววิธีป้องกันล่ะครับสำหรับเพศชายนะครับเราจะป้องกันยังไงครับคุณหมอ
อืม อืม
จริงๆการป้องกันทั้งคุณผู้ชายแล้วก็เหนี่ยวนำไปถึงคุณผู้หญิงหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชายที่เป็นเพศหลากหลายด้วยนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือการสวมถุงยางอนามัยแต่ว่าจะมีอีกนะคะอันนี้ปลีกย่อยตรงจุดที่ว่าถ้าคุณผู้ชายมีเพศสัมพันธ์กับคุณผู้หญิงถุงยางอนามัยที่ใช้มาตรฐานเหมาะสม
อืม
อืม
ครับ
ต้องบอกว่ามีการเก็บมีการซื้อหาจัดหามาเหมาะสมโอเคปลอดภัย
อืม
เออ
อย่างไรก็ตามวิธีการใช้ก็ต้องเหมาะสมกลับมาที่ว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายที่เป็นเพศหลากหลายเนี่ย
เออ
อืม
ครับ
นะคะมันก็จะมีเขาใช้คำว่าเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ที่เป็นถุงยางอนามัยสำหรับทวารหนักอย่างนี้อันนี้ก็ต้องไปดูกัน
อืม อ๋อครับ
ก็จะเป็นนวัตกรรมที่มีการพัฒนากันอยู่
อืมครับ
นะคะ
อืม
คราวนี้กลับมาที่ว่าในคุณผู้หญิงเองเนี่ยถ้าคุณผู้ชายเขาสวมถุงยางอนามัยเนี่ยโอกาสใช้คำว่า
อืม
อืม
โอกาสลดความเสี่ยงมันก็จะเพิ่มขึ้น
ครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันก็ยากอีกตรงจุดที่ว่าในคนรักกันสามีภรรยาเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้เนาะไม่
อืม
อืม
ได้ใส่เนาะ
อืมแล้วก็ไว้ใจกันนะครับ
อืมอืม
ใช่นั่นหมายถึงได้กลับมาค่ะว่าอันนี้เราไม่ได้พูดถึงจริยธรรมคุณธรรมนะ
ค่ะ
ครับ
แต่ในข้อกำหนดของศาสนาที่ทำไมหลายๆศาสนาที่กำหนดว่าโอเคเหมือนกับการจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยต้องมีกับคู่คนเดียวหรือในช่วงเวลา
อา
อืม
หนึ่งๆเนี่ยมันก็จะ
อืม
ค่ะ
ช่วยหรือแม้
ครับ
อืม
กระทั่งบางศาสนาที่เขาอนุญาตให้มีภรรยาหลายท่านเนี่ย
อืม
ครับ
แต่ก็ต้องทุกอย่างมีความชัดเจนปลอดภัยนี่แหละค่ะมัน
ครับอืม
อืม
เลยเป็นการตอบโจทย์กลับมาว่า
อื ม
อ๋อ
มันมาได้
ครับ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเนี่ยหลักศาสนาช่วยได้เนาะครั่บ
ถ้า ใช
ใช่คือถึงแม้สวมถุงยางอนามัยอย่างที่บอกไปค่ะมันก็มีโอกาสอยู่ดีแต่ว่ามันก็ต้องกลับไปต้นขั้วว่าโอเคถ้าคุณคิดจะมีเพศสัมพันธ์นั่นหมายถึงการที่แบบ
ค่ะ อ้อ
track ได้ก็คือคนคนเดียวอะไรคู่เดียว
อืม
ครับ
แล้วก็ในห้วงแต่ละเวลาเช่น กรณีที่สมมุติว่าคุณเลิกความสัมพันธ์กับคนนี้ไป
อืม
ครับ
และก่อนที่คุณจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ ตรงนี้เป็นจุดรอยต่อที่ก็มี
อืม
อืม
ความเสี่ยง
อา
เราก็ต้องมีการตรวจเช็คร่างกายเราด้วยนะครับ
ใช่มันเป็นอะไรที่เสี่ยงนะ
อ๋อ
เออ
คือไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนนอยนะคะแต่ว่าถ้าเราแบบไม่แน่ใจก็ตรวจสอบตรวจเช็ค
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าอายเลยนะน้องโบตัน
อ๋อ ใช
ใช่
่ค่ะ
ใช่ค่ะปัจจุบันเนี่ยเป็นอะไร
ไหมครับเออ
จริง
ที่น่าจะต้องตรวจในคุณผู้หญิงเองก็เช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
อืม
การตรวจภายในอย่างน้อยปีละครั้ง
ครับ
อืม
การที่แน่นอนค่ะคุณมีเพศสัมพันธ์ ถึงแม้คุณจะมีคนเดียวในชีวิตแต่
อืม
เราก็บอกไม่ได้ว่าคุณผู้ชายคนนั้นเคยผ่านอะไรมาบ้าง
จะไปอื
อ๋อครับ
รวมไปถึงแม้ว่าอุบัติการเนี่ยถ้า
ม
once หรือว่าณจุดที่คุณมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
อุบัติการของมะเร็งปากมดลูกมันก็มีค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นถ้าจะไม่ให้มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คุณต้องไม่มีเพศสัมพันธ์เลยตั้งแต่ศูนย์ตั้งแต่แบบนึกออกไหมคะ
อ๋อ
อ้อ
อายุ0ขวบอะค่ะ
เออ
ไม่มีเลย
ซึ่งแบบ
ตั้งแต่เกิดมาเลย
มันก็ไม่ได้ เนาะอา
นะคะ
เออ
อะ
นะ
ถ้าถามอย่างงี้แล้วฝั่งพี่ป๊อปถามแล้วในตัวแทนของฝ่ายชาย
ค่ะ ค่ะ
เออ
ถ้าสมมุติว่าเราไปบังเอิญมีเพศสัมพันธ์กับคนที่เป็นหนองในหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
โรคติดต่อต่างๆจากคุณผู้ชายอันเนี้ยเราจะมีสิทธิ์เป็นอะไรบ้างคะ
มีโอกาสติดเชื้อแน่นอนค่ะการที่คนสมมติว่าคุณผู้ชายเรารู้แล้วอ๋อเขาเป็นหนองในเราต้องไปตรวจค่ะและนอกจากหนองในอย่าลืมนะคะการที่ติดหนองในได้แสดงว่าเขากับเราเขาก็คือไม่ได้สวมถุงยางอนามัยนะคะหรืออย่างที่บอกไปค่ะถ้าสวมแต่ผิดวิธีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสติดเนาะเราเองก็ต้องไปตรวจดูอื่นๆด้วยเวลาที่คุณหมอเขาตรวจเนี่ยเขาจะไม่ได้ตรวจแค่หนองในเขาจะตรวจด้วยอุ้ยมี
ค่ะ อา ค่ะ อืม อืม
HIV ไหม
อื
อืม
ม
รวมไปถึงการตรวจช่องคลอดการตรวจภายในด้วย
อืม อืม
แบบนี้และจริงๆไม่ใช่แค่นั้นนะคะตรวจเสร็จแล้วเนี่ยคือณจุดที่มีการรักษาหรือการรักษาก็คือการสังเกตเว้นระยะเนี่ยบางท่านเนี่ยอาจจะต้องเว้นระยะการมีเพศสัมพันธ์
อืม
เป็น 1-2 สัปดาห์อย่างน้อยด้วย
อืม
อ๋อครับ
อืม
อืม
หรือบางท่านถ้าสงสัยเรื่องของการติดเชื้อเรื่องเอดส์อย่างนี้
อืม
อืม
ก็อาจจะต้องมีเขาเรียก latent period ก็คือว่าอาจจะต้องมาตรวจซ้ำเช่น3เดือน6เดือน
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
นะคะ
คือคุณหมอบอกว่าถ้าคุณผู้ชายเป็นหนองในคุณผู้หญิงควรตรวจ
ไม่ใช่คนตรวจต้องตรวจ
ต้องตรวจ
ต้องตรวจ
แล้วทีนี้เราเนี่ยมันจะเป็นโรคอะไรคะตกขาวด้วยไหมหรือว่า
<chuckles>
โอเค
โรคอะไรหรือมันมีอาการตกขาวสังเกตให้เห็นก่อน
เช่นเดียวกัน
เออ
ผู้หญิงคุณโบตันอาจจะไม่มีอาการใดๆ
ค่ะอ้าว
อาจจะยังไม่ได้มีอาการใดๆให้เห็นแต่ไปตรวจซะก่อนอะแล้วคราวนี้กลับมาที่ว่า
อืม
โอเคค่ะถ้าคุณผู้ชายเนี่ยเขามีอาการหรือไม่มีอาการเนี่ยคุณหมอเขาจะพิจารณาว่าโอเคถ้าแบบนี้มีความเสี่ยงเนี่ยจะต้องกินยานะกินยา
อืม อืม
อืม
ฆ่าเชื้อเพื่อป้องกัน
อืม
ครับ
ไว้ก่อนก็จะมีอีกเนาะคราวนี้อันจะมีอันนึงที่สังเกตได้คือเรื่องตกขาวคำว่าตกขาวคนจะเข้าใจว่าตกขาวต้องสีขาวไม่ใช่คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้หญิงเนี่ยปกติแล้วจะมีสารคัดหลั่งหรือไม่มีสารคัดหลั่งออกมาจากช่องคลอดก็ได้
อืม อืม
อืมครับ
ค่ะอืม
กรณีที่มีสารคัดหลั่งนั้นถ้าเป็นสารคัดหลั่งปกติจะเป็นลักษณะมุกๆใสๆไม่มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะไม่มี
อืม อืมอืม
อืม
ใช้คำว่าเหม็นเน่าเลยแต่ถ้ามีกลิ่นที่เรารู้สึก
ครับ
อืม
อืม
ผิดปกติแล้ว
คือฮื้อละคุณผู้หญิงฮื้อ
อาๆ
อืม
แบบอย่างเช่นว่าอุ๊ยฉันต้องใส่แผ่นอนามัยจริงๆไม่ใช่นะคะแผ่นอนามัยเนี่ยไม่ได้มีออกแบบเอาไว้ให้คุณผู้หญิงใส่ตลอดเวลาเล่นขำๆการใส่ตลอดเวลาทำให้อับชื้นอันนั้นก็จะเหนี่ยวนำให้
อืม อืมค่ะ
อืม
เกิดเชื้อราเชื้อแบคทีเรีย
อืมอืม
ทำให้เกิดผดผื่นคันได้
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณต้องใส่แผ่นอนามัยเพราะว่าเอ้ยตกขาวหรือสารคัดหลั่งของคุณมันมี สีกลิ่นที่ผิดปกติเช่นสีเหลืองสีเขียวมีเลือดปนแปลกๆที่ไม่ใช่ประจำเดือนไม่ใช่รอบเดือนของคุณนั่นหมายถึงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง
ค่ะ ค่ะ อ
อืม
เชื้อราก็ได้เป็นภาวะแบคทีเรียติดเชื้อแบคทีเรียอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
bacterial vaginosis ก็ได้สิ่งเหล่านี้ถ้าจะดีที่สุดตรวจภายในการซื้อยารับประทานเองอาจจะไม่ถูกโรคการ
อืม อืม
ครับ
ที่คุณไปซื้อยามาเสียบเลยไม่ถูกโรคและที่สำคัญนอกจากตรงนี้นะคะต้องมีการดูแลเรื่องของภายใน
อืม อืม อืม
เรื่องของความสะอาดงดมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อยเนี่ยก็คือช่วงที่รับประทานยาสอดยา
อืม
1-2 สัปดาห์จริงๆเผื่อไว้เลยค่ะ
อื
อืม
อันนี้ก็ต้องคุยกับคุณผู้ชายเข้าใจนะคือ
ม
ครับ
อืม
ถึงได้บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆคือถ้าคุณโชคดีว่าคุณมีเพศสัมพันธ์กับคู่ของคุณแล้ว
ใช่อืม
เราไว้ใจไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้มีคนอันนี้มันคุยง่าย
อืม
แต่พอมากกว่าหนึ่ง
อืม อา
พองงๆกับชีวิต
ใช่
จะอาจ
เนี่ย
ครับ
จะเคลียร์ยากแล้ว
เคลียร์ยาก
อืม
สงสัยอย่างหนึ่งค่ะคุณหมออย่างผู้ชายเป็นหนองในผู้หญิงก็คือเป็นหนองในด้วยไหมคะมันคือรอยโรคเดียวกันไหมคะ
มันคือใช่มันคือเรื่องราวเดียวกัน
อ๋อชื่อโรคก็เดียวกัน
ซึ่งอาจจะแสดง ใช่ค่ะหนองในหนองในแท้หนองในเทียมมันจะมีค่ะ
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วมัน
อืม
มีแยกอีก
จะมีค่ะแผลพวกแผลริมแข็งแผลริมอ่อนแผลที่เกิดขึ้นบริเวณอวัยวะเพศอย่าชะล่าใจ
อา อ๋อ
โอ้โฮ
มีตุ่มมีฝีมีหนองเช่นมีฝี
อืม
คุณผู้ชายมีฝีมะม่วงเป็นฝีขึ้นมาเป็นบริเวณต่อมน้ำเหลือง
ครับ
โฮ
ขาหนีบคุณผู้หญิงมีฝีมีหนองที่บริเวณอวัยวะเพศระหว่างแคมใหญ่แคมนอกแล้วก็แคมเล็กนะคะก็คือเยื่อบุของคุณผู้หญิงมันจะมีส่วนที่มีขนๆเรียกว่าแคมนอกใช่
อืม
ค่ะ
ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็แคมในก็คือเป็น เยื่อบุอีกแบบนึงเนี่ยอันเนี้ย
อืม
ก็ต้องไปพบแพทย์นะไม่ได้นะคุณ
อืม
อืม
แค่ขึ้นมันตุ่มสองตุ่มเนี่ยต้องไปดูว่ามันคืออะไร
ครับ
อืม
ไม่ใช่ซื้อยากินเองไปเองไม่ใช่มันมีได้ตั้งแต่ว่าเป็นฝีเป็นหนองอย่างเช่น
เออครับ
Bartholin abscess นะคะหรือว่าจะเป็นเริมก็ได้
อืม ครับ
อืม
หรือจะเป็นเมื่อกี้ที่บอกไปแผลริมอ่อนแผลริมแข็งมันรักษาคนละแบบเลย
ครับ
อ๋
นะ
อ๋อ
อแล้วสาเหตุก็เกิดคนละแบบไหมคะบางคนอาจจะงงว่าอะเดี๋ยวก่อนหนองในเดี๋ยวฝีบ้างแผลริมออกมันคือเชื้อเดียวกันไหม
ใช่หมายถึงเชื้อ ใช่ เชื้อโ
โรคเดียวกัน
คะ
รคคนละเชื้อ
อา
อ๋อคนละเชื้อ
advance ไปอีกเนี่ยค่ะนักเรียนแพทย์ถึงนั่งท่องกันตอนสมัยเราเรียน
เออ
อืม
แล้วก็แบบท่องทำไมแต่บอกเลยค่ะคุณผู้ชมทันทีที่พอหมอเป็นหมอแล้วอ่ะ
อืม อืม
เออ
อ้อเอวัง
เข้าใจ
เราเข้าใจแล้ว
ครับ
อืม
เชื้อมันมีต่างกันจริงๆ
อืมแล้วก็เกิดออกมาผลออกมาอาการออกมา
อา
ใช
ต่างกันอีก
ค่รับอืม
ถูกต้อง
อ๋อทุกโรคพาไปสู่มะเร็งปากมดลูกไหมคะสำหรับผู้หญิง
ก็ต้องบอกค่ะในคุณผู้หญิงเนี่ยก็คือถ้าคุณมีการติดเชื้อ
เออ ค่ะ
ในเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์แล้วนะคะ
อืม
อืม
มันมีโอกาสเหนี่ยวนำที่จะเกิดการติดเชื้อ HPV เหมือนกันก็คือโอกาสมันมาด้วยกันก็คือ Human Papilloma Virus เนาะแล้วมันก็จะเหนี่ยวนำให้เป็นมะเร็งปากมดลูกไม่เพียงแค่นั้นค่ะ
อืม
อืม
กรณีที่คุณติดเชื้อในเรื่องของระบบเพศสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ อืม
ครับ
คุณจะเกิดภาวะ PID Pelvic Inflammatory Disease ก็คือภาวะแบบติดเชื้อที่อยู่ในอุ้งเชิงกราน
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
ซึ่งมันอาจจะพัฒนาเหนี่ยวนำเป็นการติดเชื้อที่ใหญ่โต
อา
อืม
รวมไปถึงว่าณจุดที่คุณอยากจะเป็นคุณแม่
อืม
กลายเป็นว่าคุณมีโอกาสกลายเป็นเรื่องของการท้องมีปัญหาอีก
อื
อืม
นี่คือเรื่องที่หมอดาวอยากจะบอกพวกเราว่าอันนี้คือเราพูดแบบด้วยเหตุและผลไม่ได้
ม
ครับ
อิงศาสนาเนาะว่า
อา
ค่ะ
บางครั้งเหตุที่เราทำไว้เนี่ยด้วยความประมาทด้วยความย่ามใจด้วยความสนุก
ครับ
ชีวิตบันเทิงในวัยที่เรากำลังสนุกอยู่
อืม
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 สวยๆหล่อๆ
เออ
อืม
swinging นู่นนี่นั่น
เออ
เอ
One night stand แต่วันหนึ่งที่เราอยากจะใช้ชีวิตกับคนที่เรารัก
อื
ครับ
มีครอบครัวที่ดี
ม
อืม
เฮ้ย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นติด
อืม
อืม
เชื้อ
อืม
ในเรื่องของระบบสืบพันธุ์โอ้เรามีลูกไม่ได้มีบุตร
เออ
อืม
ยาก
อืม
นั่นแหละ
มัน
ย้อนกลับมาไม่ได้นะ
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเรื่องคุณแม่
ค่ะ
ก็มีแบบว่ามีน้องๆเนี่ยเขาก็ถามมาว่า ตอนมีภาวะของการท้องอ่อนๆแล้วมีเรื่องของตุ่มเกิดที่อวัยวะเพศหญิง
ค่ะ โอ๊ย
อันเนี้ย มันเป็นเพราะอะไรอะครับ
ไปพบแพทย์ก่อนว่าตุ่มอะไรที่เกิดขึ้นเป็นการเพียงแค่การขยายของผิวหนังของอะไรหรือเปล่า
เออ
ครับ
ค่ะ
เป็นผดเป็นผื่นเป็นอะไรที่ภูมิคุ้มกันมันเพี้ยนไปหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
อืม
รวมไปถึงเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์หรือเปล่าแต่
อืม
อืม
อย่างที่บอกความเซนซิทีฟอีกคุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์อยู่จะมีเรื่องของจิตใจสะเทือนใจฮอร์โมน
ค่ะ
อืม
สิ่งเหล่านี้ต้องกลับมา คุยกับครอบครัวคุยกับคุณผู้ชายของคุณ
ครับ
อื
อืม
ม
ว่าแบบเอ้ยมันมีความเสี่ยงอะไรไหมบอกเลยค่ะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
ครับโอ้
อืม
แต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วโอเคเราก็ต้องสู้กับความจริงหมายถึงว่าเผชิญกับมันเนาะ
อืม
ครับ
ด้วยใจที่แบบว่าเอาละสุดท้ายคือ
อืม
กลับมาที่ว่าไม่ว่าอันนี้หมอดาวเป็นเหมือนให้กำลังใจเลยนะคะ
ครับ <chuckles>
ไม่ว่าชีวิตเราจะผ่านมรสุม ความรักชีวิตคู่หรือเรื่องของเพศสัมพันธ์อะไรยังไงมาก็คือณวันนี้คุณได้ฟังเทปนี้แล้วหมอ
อืม
อืม
ดาวคิดว่าโอเคเรากลับมาดูแลสุขภาพร่างกายสุขภาพเพศเรา
อืม
ครับ
อืม
มันจะเป็นอะไรที่แบบโอเคเราจะได้กลับมาเนี่ยคือความรักตัวเองอย่างแท้จริงเคารพให้เกียรติตัวเองแล้วก็
อืม
อืม
โอเคนะจุดหนึ่งเนี่ย คนรักของเราเนี่ยแน่นอนค่ะเราไม่รู้นะว่าคนรักของเราเนี่ยเขาอาจจะรับไม่ได้อันนี้ก็มันก็ช่วยไม่ได้แต่ถ้า
เออ
อืม
บังเอิญว่ามองในทางกลับกันนะคะตัวเราไม่ได้เป็นแต่คนรักเราเป็นเขา
อืม
อืม
ผิดแล้วอ่ะเขาผ่านมาแล้วอ่ะเรา
อืมอืม
ครับ
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยให้กำลังใจช่วยกันพาไปรักษาดูแล
ค่ะ
อืม
กัน
ถ้าอย่างนั้นสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เกิดขึ้นแล้วก็ยังไม่มีไลฟ์สไตล์แบบนี้แล้วก็เขาบอกว่าเอ๊ะแต่ว่าเขาก็คบทีละคนนะ
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้จะมีวิธีการป้องกันยังไงไม่ให้มันเกิดเรื่องราวแบบนี้
ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าช่วงรอยต่อเช่นว่าแบบอย่างนี้เราอาจจะมีการตรวจ HIV ซะหน่อยไหม
ค่ะ
อืม
ตรวจภายในนะคะแล้วก็ถ้าจะคบคนถัดไปเนี่ยถ้าซิน
อืม
<chuckles>
เซียกันสุดๆเลยนะ
เออ
ไปตรวจวันเดียวกันเลย
พาไปตรวจก่อน
เออ
ก่อนก่อนเลยอา
ตรวจด้วยกันเลยจ้าอารมณ์แบบว่ามาซินเซียกันสุดๆนะ
อา
อืม
หรือถ้าจะมีเพศสัมพันธ์ก็แต่ถ้านั้นดูน้อยไปดูซีเรียส
อา
อา
ไปก็
ค่ะ
คุณก็ต้องคอนดอมถุงยางอนามัยก่อนอะไร
อา
เหมือนตรวจก่อน
แบบนั้น
ง่ายๆเอ
แต่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แต่ถึงได้บอกไงเรากลับมาที่ความเป็นจริงบนโลกใบนี้เนาะ
อ ค่ะ
ครับ
มันก็คงแบบ
อืม แต่ว่าดีสุดเลยคือตรวจก่อนก็ดีถ้าไม่ได้ก็คอนดอมอา
ก็
อืม
คอนดอม
อ
ครับ
ค่ะถุงยางอนามัย
าโอเค
โอ้ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับโรคเพศสัมพันธ์และที่
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
สำคัญคือเราคุยกันแบบไม่ มันไม่ใช่เรื่องน่าอายใช่ไหมครับน้องโบตัน
ค่ะ
ใช่ใช่
เรื่องมาคุยกับคุณหมอเนี่ยรู้สึกมันเคลียร์หมดทุกอย่างเลย
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะ
ก็ฝากให้คุณผู้ชมนะคะ recheck ก่อนนะคะอย่างที่คุณหมอบอกเลยป้องกันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอดาวมากนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ปัจจุบันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เริ่มกลับมาแพร่ระบาดมากขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปของสังคมสมัยใหม่ วันนี้เราจึงขอสรุปเอา 4 โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ที่คุณควรระวังในปัจจุบัน จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มาแชร์ให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน 1. ซิฟิลิส เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย อาการแตกต่างกันตามระยะของโรค เช่น มีแผลที่อวัยวะเพศ มีผื่นขึ้นตามตัว มีไข้ ต่อมน้ำเหลืองโต หรือไม่มีอาการใดๆ 2. โรคหนองใน เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ในเพศชายมักพบว่ามีปัสสาวะแสบขัด มีหนองไหลจากท่อปัสสาวะ 3. โรคหูดหงอนไก่ เกิดจากเชื้อไวรัส มีติ่งเนื้อนูนคล้ายดอกกระหล่ำ อาจมีอาการคัน เจ็บ หรือมีเลือดออก 4. โรคไวรัสตับอักเสบบี ผู้ติดเชื้ออาจมีตาเหลือง ตัวเหลือง ปัสสาวะเหลืองเข้ม ปวดท้อง คลื่นไส้อาเจียน อ่อนเพลีย การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันทำให้เชื้อโรคติดต่อผ่านกันได้ง่าย หากคุณมีพฤติกรรมที่เสี่ยงในการติดต่อโรคทางเพศสัมพันธ์ วิธีการที่ดีที่สุดก็คือการใส่ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ และหมั่นตรวจเลือดเพื่อเฝ้าระวังการติดเชื้อ
ร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี